ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายวันนี้ก็ขอพบกับบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทในหนังสือเรื่องประวัติขระปานต่อไปแต่ว่าหนังสือเรื่องนี้เวลาที่บันทึกบรรดาแทนพุทธบริษัทเวลานั้นกําลังป่วยมากตอนนี้หากว่ามีอะไระขอต่อขอเติมบ้างเพื่อความเข้าใจขบรรดาท่ทนพุทธบริษัท เป็นว่าขอย้อนต้นเรื่องสันิดหนึ่งเรื่องหอกวันวันเื่้นพันนาเป็นน,านาั้นว่าขอพูดเรื่องของพระองค์นั้นต่อไปนะเอางี้ดีกว่ามาขึ้นตอนนี้ท่านยอมรับผิดว่าต้องทำผิดอะไรไว้บ้างเป็นว่าท่านเจ้าคุณที่จะต้องลงอเวจีมหานรก เมื่อท่านขึ้นมาจากขุมนรกท่านก็บอกตามนี้วันหนึ่งเมื่อบวดแล้วไม่สนใจในการนักษาศีลให้บริสุทธิ์ไม่พอใจในการเจริญสมถะภาวนาและก็วิปัสสนาภาวนาไม่ตั้งสามรายการนี้ไม่เคยสนใจผิดความหมายของความเป็นพระด้วยพระถือวา่าพระสงฆ์เด้วยวพระอาจจะพระสงฆ์นะ ดูว่าพระสงฆ์เป็นสัตนะที่พึ่งอันดับหนึ่งในสามระดับคือพุทธรัตนะได้แก่พระพุทธเจ้าธรรมรัตนะได้แก่พระธรรมสังฆรัตนะได้แก่พระสงฆ์นี้พระสงฆ์ก็เป็นรัตนะอันหนึ่งคือเป็นที่พึ่งของบรรดาท่านพุทธบริษัทการนี้เป็นที่พึ่งของบรรดาท่านพุทธบริษัทก็หนึ่งต้องมีศีลบริสุทธิ์มีศีลหนักกว่าคระวาด สองต้องมีสมาธิตั้งมั่นเป็นฌานสมาบัติสามมีวิปัสนาญาณเป็นเป็นเครื่องขัดเกลากลอารมณ์ชั่วของจิตที่เรียกว่ากิเลสนี่ดังสามรายการนี้ท่านบวชแล้วท่านเป็นเจ้าคุณตั้งแต่ก่อนเป็นเจ้าคุณแล้วก็มาเป็นเจ้าคุณท่านไม่ได้เคยสนใจ ท่านบอกว่าในปฏิบาาัติธรรมในฐานะที่เป็นประสงค์ในพระพุทธศาสนาของท่านบกพร่องเต็มมตราท่านพูดต่อไปว่าเมื่อทำตนไม่สมควรจึงได้จัดเป็นความผิดคือเป็นคนลงเป็นคนลวงโลกหลอกชาวบ้านว่าเป็นพระเอาเปรียบชาวบ้านคอยรับไปเกณฑของที่เขาถวายเรื่องนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทต็มหลาย ทั้งเด็กและผู้ใหญ่เวลานี้ท่านได้มโนวิธิกันมากเรี่องนี้จะเป็นความจริงและไม่จริงประการใดขอทุกท่านใช้กำลังใจของท่านให้ทรงตัวทำจิตให้สะอาดปราศจากมลทินใดๆแล้วก็ลงไปชมดูใันรกบ้างจะเป็นการสุคครเพื่อเป็นการท้าไม่ใช่ท้าทายนะเป็นการยืนยัน าการที่พบนี่เป็นการพบในในสมัยมาตมาเป็นเด็กได้บอกแล้วนี่การเป็นเด็กไม่รู้ว่าฌานสมาบัติเป็นยังไงแต่ว่าตอนนี้ถ้าจะถามว่าฌานสมาบัติยังอยู่ไหมก็ต้องตอบว่าเรื่องของเด็กก็เด็กเรื่องของความเป็นพระก็เป็นพระไม่เกี่ยวเนื่องกันเป็นพระนี่อาจจะเร็วกว่าเด็กก็ได้เพราะว่าตอนเป็นผู้ใหญ่มาก็จะโชว,ว์สาวท่านเยอะแยะจนท่านเอื่มไปเลย การที่จะบทมาได้นี่กำลังใจดีก็เพราะเอื่อมเอื่อมเรื่องความแยบ,บระหว่างเพศถ้าถามว่าทำไมยังเอื้อมก็นึกเอากแล้วกันของกินถ้าไม่พอกินมันก็หิวถ้ากินพอดีพอดีก็มีความสบายถ้ามีมากเกินไปมันก็เอื่อมหมดเรื่อง นี่บริการดีสองได้บอกว่าศึกษาพระบเรยติธรรมแล้วไม่ยอมประพฤติปฏิบัติตามธรรมอันนี้น่าคิดน่าคิดนะเวลานี้มีบ้างไหมมุ่งเอาความรู้ไปสอนชาวบ้านเป็นทางนำทรัพย์สินไม่เกิดแก่ตนนี่นักเทศนักสอนนักปาฏิถาแต่ว่าบางทีก็รู้สึกว่าตำแห่งตแ่แหมงจบคน ไม่เคยนำทรัพย์นั้นไปสงเคราะห์เป็นส่วนสธนาธารณประโยชน์หรือบำรุงพระพุทธศาสนาเอาไปซื้อที่ดินซื้อทองให้กู้อันเป็นวิสัยของครวาสพระท่านห้ามไม่ทำแต่ก็ฝืนทำรรนี่เป็นความผิดตอนนี้สมมติว่าถ้าเป็นพระที่มีอำนาจบาสนาในการปกครองสงฆ์ถ้ามีพระภิสุสมณเณรที่อยู่ในการปกครอง ทำผิดพระราชมญญยติปกครองคณะสงฆ์ทำผิดกฎมหาเทระสมาคมทำผิดกฎหมายทำผิดวินัยแต่ว่าต้องดือ้อดึงไม่สามารถจะลงโทษกันได้นี่อยากจะทราบอารมณ์รกรอเปล่าก็ไม่ทราบนะั้นเมื่อสมัยเป็นเด็กไม่รู้ถ้ารู้จะถามท่านเจะลงในสองข้อนี้บางรเปล่าอันนี้ก็ขอมันดาท่านอัลไย ที่ทรงคุณความดีช่วยกันพิจารณาด้วยสามเมื่อมีทรัพย์ความ,มเมื่อมีทรัพย์ก็มีความทะเยอทะยานอยากได้ยศเมื่อมียศแล้วก็เมายศคิดว่าตัววิเศษแม้แต่พูดทรงฌานแกพูดแล้วก็ชี้มาที่ฉันตามสนอนะก็ยังกล้าคัดค้านเหยียดหยามเป็นการทำลายพระพุทธศาสนาโดยตรง สี่ในฐานนท้่ท่านเป็นพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะสมัยนั้นพระราชาคณะไม่มีสะพังมันดอกเห็ดอย่างสมัยนี้ใครเป็นครูหรือเป็นเจ้าคุณเป็นพระครูหรือเจ้าคุณศักดิ์ศรีก็ใหญ่น่าดูมากเจ้าคุณหายากมันหาหัวโอตพิษและมีพิษมาก้วยเพราะว่าจะไปไหนก็ต้องตอนรับ กันอย่างเจ้ามไมนเจ้ามันมีสารนะสมัยก่อนนี่เจ้าคุณเพา่อท่านเจ้าเรื่อหายากจริงๆจังหวัดหนึ่งจังวหงงวัดหนึ่งจะมีพระราชาคณนนะองค์หนึ่งนวไม่มีแสนยากเต็มทีโดยมากเจ้าคณะจังหวัดเป็นพระครูแล้วก็จังหวัดหน,หนึ่งจะมีพระครูเพียงแค่สองสามคนพวกเราถ้าเป็นพระเล็กๆเห็นพระครูเข้าก็รู้สึกทึ่งว่าท่านเป็นผู้มีบุญมัสนาใหญ่ เวลานี้พระราชคณะราคาถูกเต็มที <c oughs> รู้สึกว่าบางทีบางท่านไปไหนเลยไม่มีราคาเสลยก็มีบางท่านนีทรงความมีดีก็มีศักดิ์ศรีใหญ่อันนี้ก็นามโมทนาคุยต่อไปเมื่อเป็นพระมีศักดิ์ใหญ่อำนาจก็ตรงใหญ่ครองความเป็นใหญ่ไว้มาก ลูกน้อยใต้บังคับบัญชาก็มากใครอยากจะได้ยศตำแหน่งก็ต้องเสียเงินเสียทองตามอัตราราคาอัตราราคาที่อยพึงได้คือ,อต้องเสียเงินตามอัตราของแต่กล้าใหญ่ต้องนิมนเทศติเงินก้อนใหญ่ๆเวลามาขอยศตำแหน่งก็ต้องพาต้อหาผ่านมาบรเคนมีแบงค์ใบใหญ่ๆ ท่านก็เลยกลายเป็นพระที่เป็นมหาเศรษฐีใหญ่และก็มีลูกหนี้ใหญ่ๆคือมีเงินให้เขากู้มากๆมีทองที่รับจำนำไว้เส้นใหญ่ๆมีกระเป๋าใส่เงินใบใหญ่ๆและก็เลยตกนรกขุมใหญ่ๆมีความทุกข์ทรมานใหญ่ รวมความแล้วท่านก็เป็นพระใหญ่หลอกลวงใหญ่เป็นมหาเศรษฐีใหญ่ตกตรรกคุ้มใหญ่สมกับว่าสนาบรมีใหญ่เนี่ยวันก่อนไม่จบตรงตรงนี้จะตัดไปซะเลยทีเดียวก็เกรงว่าจะไม่เข้าใจต่อไปได้ถามท่านว่าขณะที่มีทรัพย์สินอะไรอยูนะ่ขณะนี้มีทรัพย์สินอะไรอยู่พอที่จะเครื่องยืนยันความใหญ่ของท่านบาง ท่านก็ตอบว่าตามที่คณะกรรมการสำรวจสิ่งของที่ได้แล้วในขณะนี้มีเงินสดอยู่เจ็ดหมื่นสามพันสามสิบสองบาทเจ็ดสิบห้าสตา์แล้วก็ทองคำที่รับจำนำไว้สามสิบห้าบาททองคำที่ซื้อไว้เองเพื่อเพื่อเตรียมมั่นแม่สาวน้อยจะของร้ายขายของมีค่ามีน้ำหนักห้าสิบบาทนะ ยังเป็นพระยังจะมีเมียอยูนะ่นของที่คณะกรรมการตรวจไม่พบก็คือเงินที่จะบ้านกู้ไปสี่หมื่นบาทเศษอันนี้ไม่มีหลักฐานถามนด้ว่าของที่ว่ามีขนาดนี้อยู่ที่ไหนแต่ก็บอกว่าคณะกรรมการควบคุมไว้แล้วก็ถามทน่านอีกว่าวันนี้คุณยายที่ไปเยี่ยมศพท่าน คุณยายจะทราบเรื่องนี้ไหมท่านก็ตอบว่าทราบก็ว่าคณะกรรมการเขาเขียนทรั์สิญี่นี้คนได้ใส่แผงกระดานใส่แผงกระดานประกาศไว้ดีใจที่ได้หลักฐานมายืนยันกับคุณท่านยายนี่สมัติอมานะนี่เรื่องรัพย์สินนี้มันได้ญาติโยมพขาตระบัิสับในหลายสมัยนี้มันก็มีก็อย่าขอพูดถึงเจ้าหนา้าอําเภอองค์หนึ่งแล้วก็เจ้าคณะจังหวัดองค์หนึ่ง ในเวลาระยะกระชัะช้นนี่เองท่านตายไปไม่กี่ปีนะักอันนี้ก็ไม่ได้มาประจานท่านนะแต่ความจริงมันก็ต้องเป็นความจริงมีท่านเจ้าหนะ้าเพอท่านหนึ่งเมื่อเวลาตายปรากฏว่าเขาค้นพบหลักฐานว่ามีเงินอยู่สองแสนบาทเศษแล้วก็ในจำนวนเงินสองแสนบาทเศษนี้มันเหลืออยู่จริงๆประมาณหมื่นบาทเศษ นอกจากนั้นก็มีสมุดเล่มหนึ่งเขียนไม่ว่าใครกู้ไปเท่าไหร่แล้วก็ท่านก็เซ็นชื่อไว้แล้วก็มีคนกู้คนยืมนะ่ะเซ็นชื่อรับรองไว้แล้วก็มีพยานเป็นนั้นว่าเงินสองแสนบาทเศษเนะี่ยเป็นเงินที่กู้ไปหรือเงินอยู่หมื่นบาทเศษต่อมาคณะรกรรมาการตรวจทรัพย์สินก็เชิญคนที่มีรายชื่อตามนั้น มาเขาบอกว่าเงินจํานวนทั้งหมดนี้เขาใช้คืนไปหมดแล้วแสดงว่าท่านผู้เป็นเจ้าของไม่ได้ขีดค่าหรือไม่ได้หมายเหตุไว้ว่าชําระแล้วนี่เห็นไหมเรื่องทรัพย์สินของชาวบ้านนะ่ะทาใช้ไม่เป็นเขาบูญเขาให้มาดีการบูชาในฐานะที่เป็นพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาถ้าเราจยาคิดไปทีว่าถ้าเราไม่บวช ล้วมีใครก็ยะให้เราแบบนั้นไหมเขาก็ต้องไม่ให้เพียงเอาของไปจำนนำจำจองไปขายเขาเขาก็ต้องดูแลโดยอีกดีไม่ดีเขาก็ไม่ให้เขาไม่ยอมรับจำหนำไม่ยอมรับซื้อตอนนี้พระที่จะต้องลงนระกเพราะเหตุนี้นะ่ะมีมากคำว่าเงินส่วนตัว นี่พบมาเยอะเลยในชีวิตในฐานะที่มีชีวิตห่มผ้าเหลืองมาแล้วเกือบจะเจ็ดเอ,อเกือบจะห้าสิบปีเวลานี้อายุเกือบจะเจ็ดสิบปีอยู่แล้วจึงถอนคำว่าเกรงใจถอนคำว่าวันไหวในบรรดาพวกอรัชีทั้งหลายที่ทั้งเป็นพระและเป็นฆราวาส ที่กำลังทำลายพระพุทธศาสนาอยู่ในเวลานี้ที่ท่านดีมีมากที่ชั่วเกินที่จะยอมรับนับถือว่าเป็นพระและเป็นพุทธศาสนิกชนก็มีมากเวลานี้มิจฉาทิฏฐิกำลังมีอำนาจแต่ว่าสัมมาทิฐิเริังทวีตัวขึ้นเป็นนั้นว่ากายเข้าใจว่าถวายมาเป็นส่วนตัวแล้วก็ลืมตัวว่าเป็นพระ จัดเงินจํานวนนั้นไว้เป็นส่วนตัวโดยเฉพาะซื้อไร่เสื้อนาซาโททำทำทำอะไรต่างๆที่ไม่ใช่สถานะของเป็นพระอันนี้ลงนรกเพราะลืมไปว่าตัวเป็นพระความจริงเขาให้มาเป็นส่วนตัวดีแล้วที่เราหิวก๋วยเตี๋ยวก็กินก๋วยเตี๋ยวได้หิวกาแฟก็กินกาแฟได้แต่เขาถวไยเป็นสังฆทา,านไปนมีหารทานเป็นส่วนกลางเราใช้ไม่ได้เลยถ้าเหลือตามสมณวิสัย ก็ต้องเลี้ยงเพื่อนเดยกันคือเพื่อนพระพิสุสมณินเพื่อไปงานสาธารณประโยชน์หรือว่าสร้างวัดสร้างวาให้เกิดคุณประโยชน์แก่บคุคคลผู้ให้อย่างนี้เขาเรียกว่าพระแต่ว่าถ้าการเงินส่วนตัวไว้วันนี้เป็นเงินส่วนตัวเอาไปใช้ในสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ในทางพระาศาสนาและสาธารณประโยชน์อย่างนี้เขาเรียกว่าประทัตตูปชีวีเปรต ฉะนั้นการที่บรรดาญาติโยมพูทธบริษัททําบุญกับเปรตตายแล้วท่านก็เป็นเปรตด,ด้วยทั <c oughs> ้งน,นี้เพราะอะไรเพราะให้แก่คนที่ไม่มีคุณให้แก่ขโมยเพศของพระมาอาศัยหลอกลวงชาบ้านแบบนี้องค์สมเด็จพระจินศีบอกว่าไม่มีอนิสงส์ให้กล่าวว่าเราอยู่ใกล้คนเช่นใดก็เป็นเหมือนคนเช่นนั้น อันนี้ในสมัยที่อาตมาเป็นนักเทศเนี่ยเคยถูกเพื่อนนักเทศประนามเพื่อนนักเทศก็มีองค์เดียวแหละหมายความมีนักเทศเป็นเพื่อนกันมากแต่มีอยู่องค์หนึ่งตอนนั้นอาตมาอยู่ที่วัดบานองโคมเพื่อเสียนายจังหวัดพระนครเสียยุธยากำลังสร้างหอสุดมนเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กสองชั้นอาตมาก็มีหนี้แปดพันบาท แล้วบรรดาทายกที่ชอบโกงเงินสงเขาก็เกลียดถ้าเขาต้องการยังเงินไปให้กู้บ้างอะไรบ้างและได้มีมาจะมาก็ชำระนี่หมดการที่ต้องเป็นหนี้เพราะว่ากันพวกทายกเร็วๆทั้งหลายเหล่านั้นเอาเงินไปให้เขากู้เมื่อถ้าเป็นหนี้แล้วถ้าเราได้มาแล้วก็ต้องใช้หนี้แล้วทายกพวกนั้นก็ไปบอกกับพระองค์หนึ่งเวลานี้เป็นพระราชาคณนะ และก็อยู่กันคนละจังหวัดเมื่อเวลาเทศก็มาพบกันตอนหน้าทายกที่เลวเหมือนกับเขาเขาก่าันมาถามว่าเปลานี้เป็นหนี้เท่าไหรก็ตอบว่าเป็นหนี้แปดพันบาทถ้าถามว่าแล้วจะเอาเงินที่ไหนใช้หนี้ก็เลยบอกว,ว่านั่นมันเป็นเรื่องของผมก็ถามก็ว่าท่านเป็นนักเทศความจริงก็เป็นนักเทศไล่ๆกัน ถามว่ารวยไหมเขาก็ตอบว่ารวยสิเขารวยถามว่ารวยเท่าไหรเขาบอกเขารวยเป็นแสนแล้วถามว่ารวยเพราะอะไรเพราะว่าเงินส่วนตัวแล้วต่อมาพราะนั้นก็ตั้งโรงขายไม้ขึ้นในนามของพี่ชายในก่อนต่อมาในอีกสมัยหนึ่งท่งานก็ได้เลื่อนเป็นพระราชาคณะนี่ดับบรดาท่านพุทธบริษัทไอ้เงินเนี่ยมันมีค่า มีค่าพอที่จะซื้อตำแหน่งพระราชาคณะได้บังกระมังแต่ว่าพระนักเทศที่เทศสอนเขาแบบนี้แต่ว่าตัวรวยแบบนั้นสอนให้ยาบ้านนขาละเพะื่อความโลภแต่ว่าตัวเองมันโลภตัวเองมันก็ทํานองไอเจ้าคนที่ลงนรกนี่นะแหละกระารยมาไม่ได้ยกย่องตัวแต่เล่าให้ฟังว่าสมัยนี้มันก็มีนี่ข้อดี่ห้าที่ท่านว่าเป็น ว่าว่าเป็นกรรมหนักในฐานะที่ท่านเป็นพระปลอมก็คือบวชแต่ตัวเนี่ยประเภทที่เล่าเมื่อกี้นี้เป็นบวชแต่ตัวแต่ว่าลีลาของเขาอนิาโยมเขาดีอัตมามากคนที่เห็นเขาเข้ามีคนเคารพนับถือเขามากเขาเรียบร้อยงานก่อสร้างก็เป็นกนไปดีรวดเร็วแต่ว่าคําว่าเงินส่วนตัวนี่เขาไม่ยอมามาร่วมเลย เขาจะร่วมใจเพราะเงินที่นำมาก่อสร้างแล้ปากเขาก็หวานพูดดียกยอคนดีนะนี่เป็นอันว่าไอ้คนโกงเลยถามีวา,าจาดีย้อนใหม่นิดในข้อห้านะที่เป็นว่าเป็นกรรมหนักก็ได้ฐานะที่ท่านเป็นพระปลอมคือเป็นพระแต่ตัวแล้วก็มัวเมาในลาบยศสนเสริญส,ส,สุข แล้วก็แถมมัวเมาในกามาสุขด้วยวากรกมมาสุขคือความอยากได้นามิตรต่างๆกามมคือความใคร่แล้วมีเป็นพระที่มีน,นะมีพระที่มีศีลบริสุทธิ์บ้างมีสมาธิตั้งมั่นบ้างมีปัสนายามดีบ้างเพราะว่าสมัยนั้นพระทรงชานสมาบัติมีเยอะ ในพระที่ทรงอัญญาก็มีเยอะแล้วก็สงสัยว่าอาจจะมีพระอริยะก็เยอะด้วยท่านบอกว่าที่เป็นพระอริยะเจ้ามาไม่ทันโอ้โหเดี๋ยวตอนนี้ย้อนนิดเย็นิยมน,นะเพราะท่านบอกเองก็ขอย้อนหน่อยน่าฟังว่าที่ท่านว่าเป็นกรรมหนักในฐานนะที่ท่านเป็นพระปลอมคือบทแต่ตัวใจไม่เป็นพระ แล้วก็มัวเมาในลาบเคยชอบรวยมัวเมาในยศที่เขาตั้งให้มัวเมาในคำสรรเสริญคำสรรเสริญนี้เขาสรรเสริญว่าแหมท่านมีศักดิ์ศรีใหญ่แล้วก็มัวเมาในกมามสุขค,คือมีความ่ายในกามารมณ์มีพระที่มีศีลบริสุทธิ์บ้างมีพระที่มีสมาธิทรงเป็นฌานบ้าง แล้วก็มีพระที่ทรงวิปัสนาญาณดีบ้างถ้าดีนี่ต้องเป็นพระอริยเจ้าแปลว,ว่าดีขั้นใกล้ๆสังขารุเปฆายานเป็นโลกิวิสแต่เวชาญด้วยมีวิปัสนาญาณด้วยยังไม่ถึงปะโสดาบัญใกล้จะเป็นปะโสดาบัญก็ถือว่ามีวิปัสนาญาณดีถ้าทว่าไปว่าที่เป็นพระอริยเจ้าก็มีที่มาไหว้ท่านท่านก็เลยทําเป็นใหญ่ในฐานะที่เป็นเจ้าคุณ กรรมอันนี้ข้อหนึ่งที่ชวนท่านให้ลงอเวจีมาหานรกฟังให้ดีในโยมนะให้โยมฟังพระนั้นไม่ต้องฟังหรอกถ้าไม่ดีก็ลงไปเองตามอัญาศัยให้เรื่องการพูดอย่างนี้ไม่ได้พูดให้พระฟังเพราะพระให้พูดให้พระฟังมันก็ไม่มีประโยชน์เหมือนกับมาเพลาวเน่าไปขายสวน พระที่ท่านจะฟังอาตมาพูดนะ่ะท่านมีความรู้ดีอาตมามากอาตมานี่เป็นพวกไก่หรือว่าเป็นพวกเป็ดในบรรดาสัตว์ทั้งหลายเพราะในพระพุทธศาสนานี่มีการศึกษาน้อยได้การอบรมก็น้อยสังคมก็น้อยไม่เหมือนกับพระที่ท่านทรงสังคมใหญ่ฉะนั้นจึงได้เป็นพระากระจ้อยร่อยไม่มีอะไรกับเขาแต่ว่าอย่ามาให้ดินะยศฐาบรรดาศักดิ์นะี่ะ ตำแหน่งลงตานี่สบายใจแล้วมีความสุขใจพอแล้วอย่าให้ไปมั่วสมกับไอการฝ่าฝืนพรวิน,นัยพระราชบัญญัติปกครองก็ะสงสงกฎมหาเทระสมาคมและกฎกระทรวงเลยเพราะว่าทมามเคยถูกปัญดาพระที่มีศักดิ์ศรีรบกวนคือคมเหงมาตลอดเวลา ตลอดชีวิตแห่งความเป็นพระเนี่ยพระที่มีศักดิ์ศรีมีฐานะดีที่เลวในรลกอยู่ตลอดเวลาจนั้งระยะปลายสุดท้ายนี่สร้างวัดราคาเป็นร้อยล้านสร้างวัดร่วมกับวัดซึ่งเป็นวัดที่ไม่มีอะไรเหลืออยู่เลยของที่เหลืออยู่ก็ใช้ไม่ไายพยายามบอกบุญชิกชวนบรรดาญาโยมพู้บริษัทให้สร้างขึ้น แต่ว่าท่านผู้มีอำนาจในทางพระพุทธศาสนากลับยืนยันว่าเป็นการสร้างวัดแข่งวัดเป็นการสร้างวัดซ้อนวัดเห็นไหมเขาสร้างรวมเพื่อเป็นที่เดียวกันแต่ว่าตีความหมายว่าเป็นการสร้างวัดชิดวัดสร้างวัดซ้อนวัดตอนนั้นเลยประกาศว่าถ้าไม่รับไว้ก็จะประกาศแยกเป็นนิกายใหม่คือเป็นพุทธนิกาย เรื่องนรกในกายนี้ไม่ขอรวมแต่ก็ต้องขอขอบคุณพระเดชพระคุณหลายท่านที่เป็นพ่วพระผู้ใหญ่ที่ควรกันเคารพหนึ่งสมเด็จพระพุทธโคสาจารย์วัดสามพยาสองสมเด็จพระมหาวีระวงศวัดราชาธิการามและก็สมสมเด็จพระพุทธา,าจารย์วัดสุทัศ และก็พระเดชพระคุณไม่รู้วาที่จะคุณอะไรเดิมชื่อเสวยวัดไรมิตรและก็มีหลายสิบเจ้าคุณมีหลายร้อยพระม,าระมาหาปร,รียนที่เป็นผู้ทรงมีความดีรู้สึกว่าท่านผู้นี้เป็นพระยืนยันว่างานนี้ต้องเป็นไปตามรูป ตอนนี้สุดท่านอาจมาก็ยื่นโนติสว่าถ้าวันที่แปดมกราคมสองพันห้าอยี่สิบงานนี้ไม่สำเร็จงานนี้มหานิกายจะไปไม่ได้จะต้องให้เป็นธรรมยุทธ์หรือไม่งั้นก็ขอแยกนิกายไปเรื่องการตั้งนิกายนี่ไม่มีกฎหมายบังคับแล้วถือว่าท่านเลวแล้วก็อยู่ด้วยกันไม่ได้ขอราคาเป็นร้อยล้านนี่เขาให้นี่ไม่รับนี่มันคนเลวจริงๆ เป็นนั้นว่าพระเดชพระคุณทุกท่านขอขอบคุณท่านที่ถึงเป็นพระก็มีค้าราชาก็มีจัดงานให้ร่วมความเป็นวัดของคณะสงฆ์ไทยแต่ว่าหลังจากนั้นแล้วก็ไม่ใช่ดีอะไรนะักถึงแม้ว่าปัจจุบันก็เวลานี้เดือนอะไรที่พูดนี่ตุลาคมนะวันที่สองปัจจุบันนี้ถึงแม้ว่าจะเงียบก็เงียบแบบคลื่นใต้น้ํา ฉะนั้นยิงขอ,อยันไม่ว่าถ้าพวกอรชีพวกนี้กำเริบขึ้นมามาหลายคราวนี้เราจะจัดการยังขั้นเด็ดขาดเพราะว่าในฐานะที่มันดาญ,ญาติโยมพุทธบริษัทลงทุนเป็นร้อยล้านและก็เป็นฐานที่สร้างศรัทธาสร้างกำลังใจของมรดาแต่พุทธบริษัทให้มีความเข้าใจในเรื่องของปศาสนา และก็เป็นการรวมกําลังใจเป็นศูนย์สงเคราะห์บุคคลผู้ยากจนในถิ่น์ระกันดานทั่วประเทศโดยที่พระบาทสมเด็จจ้าอยู่หัวทรงสนับสนุนขอให้ตั้งขึ้นแล้วก็ทรงพระราชทานทรัพย์มาถึงสามแสนเศษแต่ว่าบรรดาพวกเปลตั้งหลายเหล่านี้ยังไม่เห็นคุณไม่รวมตัวเข้ามาด้วย และพยายามหาทางฝ่าฝืนด้วยประการบางอย่างเวลานี้วัดที่อยู่นี้ยังมีอะไรผิดกฎพระบพระวินัยบัญญัติพระราราผิดพระวินัยอย่างหนึ่งผิดพระราชบัญญัติปกครองคณะสงฆ์ผิดกฎมหาเทระสมาคมแต่ว่าเขาไม่ทํากันเขาปล่อยกันไว้เฉยๆที่ท่านผู้ใหญ่ได้กล่าวมันนี้ท่านอยูอะไร แต่คนที่อยู่ใกล้นี่เขาไม่ได้สนใจสนแสดงว่าสภาวะของเขาก็ไม่ต่างอะไรกับยาคุณนรกตรงนี้แหละเพราะนั้นว่าเวลานี้เรากำลังคอยเวลานี้พร้อมแล้วที่จะกำลังคอยถ้าสแสดงเด็ดอย่างเขาก่อนเวลานี้เราก็จะใช้พระวีนนยบัญญัติพระราชมัญญัติปกครองคณะสงฆ์กดมหาเทรสมาคม ข้ายันวัดดูที่ยันอยู่ไหมถ้ายันไม่อยู่เราจะถือว่าบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนเสียสละทรัพย์กามาไม่ได้บูชาเปรตไม่ได้บูชาสัตว์ดิเรชานเขาบูชาพระฉะนั้นวัดนี้ต้องแยกตัวออกจากสองนิกายเป็นพุทธนิกายและพวกเราก็จะทำยัตติกันใหม่คือไม่ขึ้นกับใครทั้งหมดจะขึ้นกับคณะของเรา ซึ่งเราจะมีความเห็นร่วมกันว่าแบบหนึ่งเราจะเคารพในพระวินัยบัญญัติสองเคารพในศีลสาสามเคารพในสมาธิสี่เคารพในวิปาาัสสนาญาณและเวลานี้คณะของเราก็ค้นฟ้าวิชาการทางพระพุทธศาสนา จนทั้งทำคนนับสายคนให้ทรงอยู่ในสินห้ามีความเข้าใจในพระพุทธศาสนาตามสมควรความรู้ความสามารถนี่ไม่ใช่คณะของคณะอารม,มาแต่เป็นความรู้ความสามารถที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้เจนั้นคณะของเราจะไม่ยอมรับนับถือพวกอาัชีทั้งหลายที่เข้ามาทำลายพระพุทธศาสนาซึ่งอยู่ในคาบของบิสุสมนเน เราถือว่าเป็นคนที่เลวที่สุดเมื่อก่อนนี้เราเกรงใจต่อไปเราจะใช้เฉพาะวินัยเท่านั้นและระธรรมะ,ะวินัยเท่านั้นที่จะเป็นเครื่องบริคับบัญชาได้ยอมรับนับถือไอ้ตัวหนังสือที่เขียนขึ้นมาเป็นพระราชบัญญัติใช่ไม่ใจหัวไม่รู้ด้วยให้ท่านเซนหนึ่งกฎมายหาเทระสมาคมหนึ่งกฎกระทรวงหนึ่ง แล้วเขาเขียนกันขึ้นมาแล้วเขาไม่ยอมรับทำถีเราก็ไม่ยอมรับแล้วก็เขาได้โปรดทราบว่ายาเสอกเข้าเอาระเบียบที่ตนไม่ปฏิบัติธรรมายุ่งในที่นี้ถ้าว่าท่านทํากันเมื่อไรเมื่อน,นั้นแหละจะพบของดีที่ท่านขาดไม่ถึง,งสําหรับวันนี้ก็ต้องขอลาก่อนบรรดาญาโยมพุทธบริษัทถ้าอะไรมันแรงไปบ้างก็ต้องขออภัยเพราะช้าใจเต็มที แต่การช้ำใจนี่ไม่มีการเสียใจแราเสียดายอยู่นิดหนึง่งว่าศาสนาเขาอ,องค์สมเด็จะจินาสีที่ครวาทำได้ดีแต่พระไม่ค่อยสนใจวันนี้เขาลาก่อนขอความสุขสวัสดิีพัฒนามงคลสมบูรณ์ผล,ล,ล,ลจงมีเดบันดาแ่่นพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี